สบายดีพี่น้องพอๆกับสองบ่อไส้คือเก่าคือเดิมพี่น้องสบายดีตอนทำคำวันนี้เฮามันย่างตลอดตลาดบ้านดงพี่น้อง คนหลายขนาดพี่น้องหาซื้อของก่อนพี่น้องเลาะตลาดก็พี่น้องป้าดคนหลายเลย ป้าเสื้อผ้าเอาบ่เสื้อนี่ลูกพี่
เอาอยู่
ถ้ามันถึก
ซื้อ
บ่ก็เดี๋ยวมันถึกถ้ามันถึกกันมันถึกตา อืมเนาะ เนื้อสดๆบ่สดเลย คนหลายแท้ อ๋อเจ๊เต่า ไปรอเบิ่งของกินก่อนพี่น้อง
บ่ได้น้ำกันก็บ่ยอม
ดูไปให้เด็กหน่อยก่อน
คือว่า
ไปรอเบิ่งก่อนเด้อลูกพี่
เวลาตอนขับเครียดเลาะป่าเลาะดงตลาด
<laughs> รอของกระป๋องแล้วยังมาแวะตลาดอีก คักอหลี ไปทางใดบัดนี้เอาอีหยังบัดนี้ เขาได้อ่านเหินนะ คิดเบิ่งก่อนตอนนี้ ยืนคิดบ่ ยืนคิดเบิ่งก่อน เอาบ่ คนหลายอีหลีเฮาว่าเฮาสิเอาหมูอยู่ เฮาเห็นแล้วน่าเชื่อบ่เนื้อพวกมันเออนี่ๆต่อหน้านี่ปะ ลูกพี่
หาพันกีบก็ได้เอา
อ๋อเนื้อ ร้อยห้าสิบงามอีหลี จังว่าคิดเบิ่งก่อนเอาตัวใดดี
เอาบ่เอางัวเรือหมู
อันนี้เนื้องัวบ่อืมซี้นขานี่เนาะ แม่นบ่
อืม
เอาเนื้อหมูบ่วะ
เอาได้ยาย
เอาหมูนี่ให้เฮานี่โลหนึ่ง แม่ค้าก็คือโลเท่าใดก็ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบเก้าบ่ได้บ่
<laughs>
อ่าบาทหนึ่งเนาะ ของซื้อของขายมันก็ต้องมีต่อเนาะเฮาก็เว้านัวหัวม่วนกัน
ปลาดุกเอาบ่โลแปดสิบบาทปลาดุกนะมาได้ยาย
โลแปดสิบ มึงกางเกงก่อนพี่น้อง
เว้ยเขาขาย
โตเท่าใดก็
ทำหาก็เอาเฮ้ยเพิ่นเอาเฮ้ย
สามร้อยห้าสิบเก้านี่นี่
สามร้อยแปด
สามร้อยห้าสิบเก้าละ
สามร้อยสามร้อยเจ็ดสิบบ่
บ่
เขาเอาสามหานำ เอา
อ๋อ
ตามสบายใจ
อ๋องามดีได บ่แต่มันก็โอเคได เอาบ่
โอ้บ่คือมีเงินวะ
สามร้อยห้าสิบซ้ำตลาดปากซองได้นี่ค่ะ
สามร้อยสี่สิบเสีย
เนาะ
สามสามใช่ไหม กันเอง
มึงนะต่อเรื่อย
อ้าวหมอนี่นี่นะ
ๆและเบิ่งฮะ
แม่แล้วก็สิรูดอยู่
ส่งอันนี้มันมาสามที่สามสองไหน
เท่าได้ก็แม่
มันมาสามที่สามสอง มันบอกเขาเศร้าแปดมันบอกมาเศร้าแปด
บ่สามร้อยสามสิบเสีย
สามหา
ตกลงเอาบ่
เบิ่งก่อน
เขากำลังนิยมบ่
กำลังฮิตกัน
อืม
แอลสามสิบมาเอาที่ตาให้
โอ้ตัดหรอบ่ เธอมันใส่แล้วมันผิดเหลี่ยมได้ซะ
ใช้อันชี้นี่ได้เบิ่งดู นี่นี่เอา
สามร้อยเศร้าเสีย ไอ้ยังก็
โฟกัสที่เกิบนะ
โอ้ของมันแน่นอนจะแล้วเกือบใครนะ เกือบเกือบพอ
เอา
นี่
การใส่นี้เฮาเข้าเบิ่ง
อะไรเนี่ย
เจ้าน่ะใส่ตัวนี้
เจ้าจะโมจ้าว่าเขากำลังนิยม
มันสามสิบสองอันนี้นะ
<coughs> เจ้าใส่เอวเท่าไดไอ้บ่
เอาแปด
โอ้ยตายแล้วบาดนี้มันสิมีจะบ่เด้
ได้ดอกคันนึง
จะซบมึงกันมา
โซบงกอนสามสิบน่ะ ใส่เข็มขัดดิ
บ่แล้วค่ะเจ้าให้ใส่อันนี้มันขายนี่คู่
บ่
ตกลงว่าเลือกไปเรื่อยๆสิพาไปใช้
เนาะ
ได้จักหน่วยไหมยายโลสามบาท เออมาเกี่ยงสามสิบมันก็สิเกี่ยงคือสมซื่ออยู่
สีขาวนี่
สีขาวมันบ่คือดอก เอาสีดำนะ
มา หลอดพุ่มไป
เนี่ยคือ
เอาแล้วนะ คอยอุตส่าห์ต่อให้เลยสามร้อยสามสิบ
เนาะ
อุ้ยแม่แล้วก็โอเคตกลงละ
สามร้อยสามสิบดิ
บ่เอาเนี่ยมันก็เสียหน้าเสียตาแล้วต่อลงไปเลย
สามร้อยสี่ไปขอสิบบาท
สามร้อยสามสิบห้าเสีย
ก็ไปเรื่อย
อ้าว สามร้อยสามสิบห้าใช่ไหม ว่าเอาลีได้
ได้แน่น้อย
สามร้อยสามสิบห้าเสีย
ตัวเลย
จังว่าแล้วแต่เจ้าแล้วข่อยบ่ได้ใส่
เอาเลย
นี่แหละข่อยจะมักสีนี่แหละ
มันขาวโลก
ข่อยบ่มีเงินข่อยอยากได้ก็
งามเลย
มันข่อยมีเงินข่อยอยากได้อยู่ ถ้าเงินเดือนออกก่อน อันนี้ข่อยบ่ทันมีเงิน มันสิใช้ได้บ่
โอ้คือ
คนก็หลายได้พี่น้อง คนหลายคนแล้วได้นี่ ตลาดบ้านดงเนาะทุกวันอังคารตอนค่ำ มาได้พี่น้อง เอาบ่ สามร้อยสามสิบห้าแล้ววะ ตกลงกันเลย เอาโลดนะ
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งห้าสามสิบดูสิแบบนี้
มันบ่เอานี่มันก็ลบแล้ว เฮามันลัดผู้สาวได้ที่จริงแต่ว่าบ่เห็นผู้สาวเลยพี่น้อง
สามสิบสี่
คนกำลังลังไหลเข้ามาตอนค่ำๆ สรุปว่าได้เอาบ่ตัวใด โอ้ต่อลงไปสามร้อยสี่สิบแล้วได้ สามร้อยสามสิบห้าแล้วแต่ว่าแอวบ่ดีบ่ แอวทรงใหญ่กว่าแอวเจ้าอีก
ตัดตีนมันแหละ
แอวทรงใหญ่กว่าแอวอีกว่าว่าเอาบ่ตัวเท่าไดก็
ทราบได้
สามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบ สามร้อยสามสิบห้าบ่แม่นบ่เฮาคุยกัน
บ่
<laughs> บ่ได้ เฮาก็เว้าหยอกนี่แหละ เฮาหยอกตลกกันแม่นหลังจากที่มาพี่น้อง อันนี้นะมาแต่ตลาดได้แล้วเฮาก็มาแบ่งกระป๋อม
จะว่าจะว่าจะ
แบ่งสรรปันส่วนกัน ไปตั้งแต่ แต่เช้า เก้าโมงจนมืดเพราะว่าเฮาก็ไปเฮาก็บ่ถึงขั้นว่าไปแล้วเนาะ
จนมืด
ไปแล้วก็อยู่แถวอัน แถวห่มแถวทางนะไปแวะกินข้าวแถวบ้านเขาเจ้านะ แวะกินเพอ มื้อนี้กระป๋อมบ่ออกหักได้ผู้ได้ก้อยอยู่ดอก ได้ก้อยอยู่ดอกเนาะ
โกก
พี่โก้ก็ได้
จะไม่เอาแต่จะได้หลายตัว
หักก็พอได้กินอยู่นี่แหละ เสียดายแต่เฮาบ่ได้เอาเบิดขี้โกน มาคิดตอนนี้มันบ่ทันแล้ว ฮอดบ่คนละสิบโต
บ่ฮอด
มีคนละ
บ่ฮอดก็จักหน้อยเขาว่า เย็นขนาดเนาะแต่ขี้คร้านอาบน้ำ
โง่ดิ ยามน้ำนี่
นับอยู่บ่จะแบ่งกันได้คนละจักโต
มันได้นับแล้วเบิ่ง เออได้พูดละ
จะไม่ว่าได้ถูกหรือก็ได้ตัวหรือก็ได้เออ
บ่เอาเด้อข่อยน่ะขี้โกนให้ลูกพี่โลด
เออ
เอาเลย
เอาคือกันเด้
เปิดกระโปรง
ฮอดได้
ดี คนละสิบโตได้อิ่มผู้ใดนี่นะ
เออ
ตอนเช้าๆพี่น้อง ลมแห้งแต่เช้าเลยรอ ทุ่งนาเงียบสงบ ลมแห้งแต่ว่าเงียบสงบสิงงอีกแล้วเนาะ เอ้า มาบัดเจอ งัวมันเข้ามันบ่เข้าอันนะพี่น้องบ่เข้าคอก แล้วก็นี่พี่น้องที่บ่าวไซให้เบิ่ง เฮาอัน ว่าสิเฮ็ดคอก สิเสริมสิเฮ็ดคอกอันนี้พี่น้อง คอกเป็ดบ่หรือคอกไก่นะคิดอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่มีต้นทุน อ๋อ <laughs> มีแต่หลัง เออว่าแม่นมีแต่โครงโครงก็มันอันนั้นหมดแล้ว ฝนเนาะ จากที่ฝนตกแล้วก็เซาโอ้ยถนนหนทาง สุดยอดเลย หนาวหนาวแห้งอีหลี <coughs> โอ้เย็นเนาะ นก อะไรพี่น้องเราก็สิได้ ขอปิดคลิปก่อนเนาะ ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง อยู่นี่แหละอยู่เรือนอยู่บ้านว่าน้ำหมอก เรือนแถวบ้านบ่าวไซก็สิเป็น เรือนทรงแบบนี้แหละพี่น้องส่วนมาก ป้าก็ตื่นนอน หนาวแห้งเลย จั่งใดบ่าวไซก็ขอขอบคุณขอบใจนะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวไซ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี